นายกหนองแปนเด้อพี่น้องครับเบอร์สาม เมื่อนี้มาขอพรกับพระธาตุยาคูในงานวิสาขปุณณมีบูชา ตกยามคืนเปิดไฟก็งามบักคักเลยนี่ ยามกลางเว็นแดดฮ้อนขนาดครับพี่น้อง ยามคืนสิงามปานหยังล่ะไหมพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาเที่ยวชมงานกัน มื้อนี้วันที่เก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ฮอดวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้เดินทางมาหาพี่น้อง โดยมาที่บ้านเสมาครับ บ้านเสมาหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ มาที่วัดโพธิ์ชัยเสมารามหม่องนี้ครับจัดสถานที่ไว้ดีครับผมมีหม่องคารวะกราบไหว้พระที่หม่องนี้ หลังจากกราบพระที่หมองหันแล้วเราก็ไปไหว้ศาลเจ้าเมืองฟ้าแดด อยู่ข้างใน นี่ครับมาฮอดหม่องนี้เป็นศาลเจ้าเมืองฟ้าแดดครับ ไหว้ศาลเจ้าเมืองฟ้าแดด หมายเลขสาม เสร็จจากไหว้พระขอพรเรียบร้อยก็มาลั่นฆ้องใหญ่เอาฤกษ์เอาชัย โอ้ภายในวัดเพิ่นจัดได้ดีครับ มีจำลองใบเสมาจำนวนหลายเลย ฟ้าแดดสงยางเมืองโบราณนมัสการพระธาตุยาคูหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ณวัดโพธิ์ชัยเสมาราม พี่น้องนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบ้านเสมา มาไหว้พระธาตุยาคูแล้วก็แวะมาหม่องนี้นำเด้อครับ วัดโพธิ์ชัยเสมารามเพิ่นจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงนะครับ มีโบราณวัตถุหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบเสมา ใบเสมาที่ขึ้นชื่อของเมืองฟ้าแดดสงย่านก็คือใบเสมาพิมพ์ผ้าพิราบนะครับ เอามาชมกันนะครับเด้อสำหรับพ่อผู้เฒ่าพาเที่ยวโฆษณาจะน้อยครับ ลงรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแปนน้ำเพิ่น ได้เบอร์สามครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ เลือกนายกคนใหม่เบอร์สามครับ นายสุรปรีชาบุญแสนยศ โอเคครับ เบอร์สาม